สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้ง Wordpress บนเครื่องตัวเอง แบบหลายๆเว็บพร้อมกัน เราจะทำได้อย่างไรครับ สามารถใช้ได้ทั้ง พี ซี ที่เป็น Windows ระบบ Mac และระบบ Linux นะครับ เดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ ในปัจจุบันครับ Software ที่สามารถจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้เป็น Webserver หรือทำงานในลักษณะเดียวกับเว็บโฮสติ้งค่อนข้างจะมีหลายตัวมากครับ ซึ่งผมก็ได้ทดลองใช้มาหลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็มาค้นพบตัวหนึ่งที่เราจะใช้ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ตัวนั้นชื่อว่า LocalWP นั่นเองครับ L O C A L W P แบบนี้ search ใน Google กด Enter หนึ่งที เราก็จะเจอกับเว็บ localwp dot com เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายแบบนี้ local เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีเลย แต่ผมแนะนำว่าให้เรา create account ไว้นะครับ เพราะว่าการ create account ไว้จะสามารถทำให้เราเนี่ยดาวน์โหลด extension ของเจ้า LocalWP ได้อ่าแต่ก่อนที่จะ create account ผมเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับ ตัวที่นิยมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นตัวนี้ Bitnami นะครับ ซึ่งเราเคยสอนมาแล้วก็จะเหมาะกับคนที่ทำเว็บเดียวในเครื่องนะครับ ส่วน Xampp นะครับ ตัวนี้หรือบางคนเรียกว่า Xampp นะครับ ตัวนี้ก็จะนิยมอย่างมากนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะรันแอปได้หลายแอปเลยที่เป็น พี เอช พี แอปนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยประสบปัญหามานะครับ นั่นก็คือเจ้า Xampp นะครับ หรือว่าเจ้าพวกนี้ Mamp นะครับ Mamp Pro เนี่ยในระบบ Windows เนี่ยมันชอบรวนอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเปิดมา Database Start ไม่ได้อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่ง Bitnami ก็เป็นนะครับ เพราะ Bitnami เนี่ยแต่ก่อนก็ใช้ตัว Xampp เป็นโครงสร้างเหมือนกันนะครับ พอมันไม่แข็งแรงแบบนี้เนี่ย แล้วเราทำเว็บถ้าเกิดว่างานต้องส่งพรุ่งนี้ วันนี้ Database มาเปิดไม่ติด มันก็จะมีปัญหานะครับ ซึ่งเจ้า Local เนี่ย เท่าที่ผมใช้งานดูมันลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไปได้มากกว่าตัว Xampp เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองไปใช้ดูนะครับ ลองเปลี่ยนดูว่าจาก Xampp ไป Local เนี่ยมันจะประสบปัญหาเดิมอยู่หรือไม่นะครับอ่าทีนี้เราก็ไปลองเลยดีกว่า สมัครเลยนะ create account เดี๋ยวผม create ให้ดูนะครับ ตรงนี้ create account เนี่ยเราก็ใส่ชื่ออ่ะผมเป็นอ่าพาราไมแล้วกันนะ .com แบบนี้อ่าแต่ละคนก็ใส่ชื่อของตัวเองลงไปนะครับ ส่วน email address เนี่ยผมมีละอ่าผมมีตัว test แบบนี้นะครับอ่า password เนี่ยตั้งไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยเอาแบบง่ายๆก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็กด create your account ได้เลยนะครับ ปึ้งอ่าผม create ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดาวน์โหลด extension ด้วย โอเค พอเรากด create แล้วเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมล ให้มา verify email ใน inbox ของเรา เดี๋ยวเราไปที่ inbox ละกันนะครับ นี่ inbox เดี๋ยวผม reload หนึ่งที ดูซิว่ามาไหมโอเคมาแล้ว finish creating your local account ผมขยายให้ดูนะครับปุ๊บอ่าตอนนี้เขาก็จะบอกว่า verify your email address เราก็กด verify หนึ่งที เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะล็อกอินเข้าสู่ local hub ล็อกอินไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เราจะไปดาวน์โหลดไปยังไงนะครับอ่าขอเปิดอีกแท็บหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เว็บ localwp dot com โดยตรงเลยที่หน้าเว็บของเขากด free download ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มของเรา เราเลือกได้ทั้ง Mac Windows แล้วก็ Linux นะครับผมอ่าตอนนี้ผมอยู่บนระบบ Mac ผมก็จะเลือก Mac ซึ่งในระบบ Mac เนี่ยต้องบอกว่าหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกับ Windows ทีเดียวนะครับ แต่ว่าหลักการเดียวกันคล้ายๆกัน เราดูหลักการแล้วกันนะครับอ่าอันนี้โอเคเรา get it now แล้วกันโอเคเขาไม่ยอมให้เราข้าม work email นะ แต่จริงๆเราสมัครไปแล้วนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ใส่ลงไปได้ โอเค เรียบร้อย กด get it now ปึ้ง แบบนี้ เขาก็จะดาวน์โหลดมายังเครื่องของเรานะครับ ปึ้ง เรารอสักครู่หนึ่งนะ มันค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะ ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด เมกะไบต์นะครับผม พื้นที่ในเครื่องเราเนี่ยก็ควรจะเหลือเกินหนึ่งกิกะไบต์เป็นต้นไปนะครับ มันถึงจะติดตั้งได้ ไม่งั้นเนี่ยถ้าพื้นที่มันน้อยๆ มันไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะไหนเราจะต้องติดตั้งเจ้าตัว Wordpress ลงไปอีก ไหนจะต้องติดตั้งพวก ปลั๊กอิน อัปโหลดรูปภาพต่างๆเข้าไปนะครับ ในขณะที่มันดาวน์โหลดอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมเล่าฟีเจอร์ให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก่อนหน้านี้เขามีขายเวอร์ชัน Pro นะครับ แต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าเขาเอาความสามารถของเวอร์ชัน Pro เนี่ยมาใส่เวอร์ชันฟรีเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ความสามารถก็มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เลยนะ Live Link เนี่ย อันนี้สมมุติว่าเราเปิดเจ้า LocalWP อยู่บนเครื่องของเรา Start Site อยู่นะครับทำให้เว็บมันทำงานอยู่ เราสามารถที่จะส่งลิงก์ไปให้เพื่อนของเราเนี่ยดูได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดูได้อยู่คนเดียวในเครื่องนะครับ เหมาะมากสำหรับการ present งานนะครับผมอ่าแล้วก็ยังจะมีพวกอ่า one click admin ก็คือเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ password ทุกครั้งตอนที่ล็อกอินนะครับ แต่ว่ามันต้องล็อกอินครั้งแรกก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำได้ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมี extension ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่ในหน้านี้หรือเปล่านะครับ extension เนี่ยอย่างเช่นอ่า image optimize รู้สึกว่าจะไม่ได้อยู่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวขอ view all feature ให้ดูแล้วกันนะครับอ่า cloud backup นี่ image optimizer นะครับผม นี่ local connect เจ้าตัว connect เนี่ยเขาจะ connect ไปที่ Flywheel กับ ดับเบิลยู พี Engine นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างรายได้ของเขา เพราะว่าเขามี host ของเขาเองนะ แล้วก็เป็น partner กับ ดับเบิลยู พี Engine นั่นเอง เขาเลยปล่อยตัวนี้มาให้เราใช้ฟรีนะครับอตอนนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ผมขอ show in folder แล้วกัน เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าบน Mac เนี่ยผมก็ดับเบิลคลิก แล้วก็มันจะมีให้ ลากลงไปที่แอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ ผมก็คลิกลากวางลงไปปึ้งเรียบร้อยนะครับ ส่วน Windows เนี่ยน่าจะเป็นคลิกแล้วก็ install นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนให้ได้เรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาเปิดใช้งานกันนะครับอ่ะอันนี้เสร็จละ เดี๋ยวผมจะไปที่โปรแกรมละกันนะครับผมนะบน Mac ก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะครับ local มาละปึ้ง โอเค เดี๋ยวรอมันเด้งๆก่อนนะครับอ่าอันนี้มันก็จะเตือนว่า security ตั้งใจจะ Open จริงหรือเปล่า ผมก็จะกด Open นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าบน Windows เนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามันอาจจะมีให้ confirm ว่าต้องการเปิดจริงไหมเป็นแอดมินแบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ตรงนี้ โอเค รอมันเด้งๆสักพักหนึ่งนะครับผมมาแล้วนะครับ Setup ครั้งแรกมันก็จะถามว่าเรามี Term of Service แล้วก็ต้องคลิกเรา read เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านอย่างรวดเร็วเลยตรงนี้ เสร็จแล้วก็ agree ไปได้เลยนะครับ พอ agree เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับอ่าอันนี้ turn on error reporting หมายความว่าถ้าเกิดมัน crash ขึ้นมาจะทำอย่างไรนะครับอ่าอันนี้เสร็จละเรียบร้อย turn on error reporting ส่วนตรงนี้หน้าจอ welcome เราปิดได้เลยนะครับ เพราะเราสมัครเสร็จแล้ว ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราล็อกอินก่อน ปึ้ง กด login to local ตรงนี้ได้เลย แล้วคลิกหนึ่งที มันก็จะพามาสู่หน้าล็อกอินนะครับในเว็บของเขา แล้วก็กรอกอีเมลที่เราลงทะเบียนลงไปนะครับ เรียบร้อยกดล็อกอินได้เลยแบบนี้ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะถามว่าแน่ใจหรือเปล่าว่าจะล็อกอินนะครับ แล้วก็กดล็อกอินอีกที ให้มันล็อกอินเข้าไปเลยนะครับล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะโผล่แอป local ขึ้นมานะครับ หรือโปรแกรม local ขึ้นตรงนี้เปลี่ยนไปนะครับ เป็นคำว่า พี ซี แทน พี ซี ตรงนี้มาจากชื่อกับนามสกุลของเรานะครับ ตัวหน้าแต่ละตัวมาชนกันนั่นเองอ่าทีนี้เราเริ่ม create new site ได้เลยนะครับ เราคลิกหนึ่งที create new site ผมจะเป็นชื่อว่า YouTube Test อ่าอย่างนี้ละกันนะครับ กดเปิด Advanced Option ขึ้นมาดูกันด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะได้ครับก็คือเราจะได้เว็บที่ชื่อ youtube test local local นี่อย่าไปเปลี่ยนเป็น com หรือว่า net อื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น อื่นๆ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะ register เฉพาะ local เท่านั้นนะครับอ่าทีนี้เจ้า local site path นะครับ เราสามารถที่กำหนดได้ว่าจะเอาเว็บเนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมกด browse ให้ดูในที่นี้นะครับ ก็จะเก็บในโฟลเดอร์ local site ใน home ของผมนั่นเองนะครับบนเครื่อง ส่วน Blueprint เนี่ย อันนี้เรายังไม่มีนะครับ เพราะว่า Blueprint เป็นการสร้างคล้ายๆ template เอาไว้เวลาที่เราติดตั้งใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถนำ Blueprint มาใช้ได้นะครับอ่าโอเค หลายคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะ บางครั้งเนี่ยบางเครื่องนะมันใช้ได้นะครับ com net org แต่บางเครื่องก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น local เรากด continue ได้เลย คลิกหนึ่งทีนะครับ ก็จะมีให้เลือกอีกว่า prefer หรือว่า custom นะครับ ถ้าเกิดว่า custom ก็จะมีให้เลือกว่า พี เอช พี เวอร์ชันอะไรนะครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์ใช้ตัวไหน Database ใช้เวอร์ชันอะไรนะครับ ผมแนะนำว่าเลือก prefer ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเอา พี เอช พี เวอร์ชันที่ Wordpress เนี่ย require หรือว่าต้องการมาให้เลย ส่วน Web Server Nginx มันก็จะเบาๆกว่า Apache นะครับ MySQL ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ โอเคละนะเรากด continue ได้เลยปุ๊บ จากนั้นเราตั้งชื่อ username กับ password นะครับ ผมก็ตั้งแบบง่ายๆเลยนะ เปิดตาให้ดูกันเลยว่าง่ายขนาดไหนนะครับ อันนี้ใช้สำหรับ test นะครับ ถ้าเว็บจริงเนี่ยกรุณาตั้งให้มันยากๆหน่อยนะครับ แต่จดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจำไม่ได้ ส่วนอีเมลอันนี้ก็เป็นอีเมลของเรานั่นเองอ่าเราอาจจะกด Advanced Option ดูว่ามีอะไรนะครับ Multi Site นี่ไม่ต้องเลือกนะครับ ให้เป็น No เอาไว้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าถ้าเราเลือก Multi Site ปุ๊บ มันจะติดตั้ง Wordpress แบบ Network นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมว่ามันอาจจะยุ่งยากสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เรากด Add Site ได้เลยนะครับ อันนี้เราเพิ่ม หนึ่ง เว็บไซต์นะครับ เราสามารถเพิ่มเว็บไซต์ได้อีกนะ โดยการกดบวกเพิ่มอ่ะแต่ขอใส่ password ตรงนี้ก่อน เป็น password ของเครื่องนะครับอ่ารู้สึกว่าจะพิมพ์ผิดไปตัวหนึ่งปุ๊บอ่าเรียบร้อย password ของเครื่องใส่แล้ว เราจะ add local site มาอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าไซต์เดิมก็ยังติดตั้งอยู่เลย เราติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับอ่าสมมุติว่าผมบอกว่าเป็นอ่า paramite local ละกันนะครับผมนี่กดเปิดมาก็จะเป็น dot local แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ เรากด continue ได้เลยนะครับปุ๊บอ่า prefer ปุ๊บอ่า admin เหมือนเดิมนะครับผม เอาแบบง่ายๆไว้ก่อนนะตรงนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลของเราเหมือนเดิมครับ โอเค เรียบร้อยกด add site ได้เลยนะครับ มาแล้วอ่าเห็นไหมครับ เว็บแรกเสร็จแล้ว ต่อมาเราใส่เว็บที่ สอง ไปแล้วนะ ตอนนี้อ่าขอกด password เหมือนเดิมก่อน มันจะถามบ่อยมากนะครับ ถ้าเป็นระบบ Mac นะครับผม แต่ถ้า Windows เนี่ยมันมีเด้งขึ้นมาให้ตอบ yes ไปนะครับผมให้มันติดตั้งได้ แต่ต้องอ่านก่อนนะมัน yes ของอันนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันเป็นโปรแกรมอื่นเลยยุ่งเลยอ่ะทีนี้ทั้ง สอง เว็บเสร็จละ เห็นจะเห็นว่ามันขึ้นไฟเขียวทั้งคู่นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเว็บไซต์เนี่ยออนไลน์อยู่นะครับ สามารถใช้ได้ ถ้าเกิดจะปิด ผมปิดเนี่ย เดี๋ยวปิดให้ดูตัวหนึ่ง มันก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ อ่าสีเทาตรงนี้ก็คือยังไม่ on นะครับ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาใหม่ Start ให้ดูนะครับว่ามัน on แล้วเป็นยังไง อ่า เสร็จแล้วเรากด Open Site ได้เลย ตอนนี้เราเลือก YouTube Test อยู่ พอกด Open Site แล้วเป็นอย่างนี้ อ่า เป็นไซต์ก็จะได้ YouTube Test local เป็น Wordpress ของเรานะครับ ถ้าจะเข้าหลังบ้านแล้วก็พิมพ์ที่นี่ต่อนะ กดตรงนี้ได้เลย ดับเบิลยู พี admin ก็จะใส่ username กับ password ที่เราตั้งไว้ได้ละนะครับ ของผมมันเป็น username กับ password แบบง่ายๆอยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ กด login ก็จะเข้าระบบหลังบ้านได้เลย อันนี้ก็คือเราล็อกอินเข้ามาได้ละนะครับ ต่อมาเอาใหม่นะครับ มันจะมีอีก option หนึ่งนะครับ one click admin ตรงนี้ เรากดหนึ่งทีปุ๊บ กดเป็น on นะ มันก็จะให้เลือกว่าจะล็อกอินด้วย user คนไหน ตอนนี้เรามีคนเดียว พอเรากดตรงนี้ on ปุ๊บ เรากดคำว่า admin อ่าเดี๋ยวผมขอ log out ออกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าถ้าจะ log out เนี่ยเราก็มาที่นี่ กดไปที่ log out ตรงนี้นะครับปุ๊บอ่าออกจากระบบเรียบร้อยแล้ว ผมปิดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ local ต่อนะครับ เรากดไปที่ตรงคำว่า admin ตรงนี้นะครับ พอเรา on ตรงนี้ไว้แล้วกดคำว่า admin ปุ๊บ มันจะทำการล็อกอินอัตโนมัติอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้ว ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกเว็บไซต์หนึ่งดีกว่า ที่เราติดตั้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง สอง เว็บแล้วนะ อ่า อันนี้เป็น paramite dot local นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง on เลยดีกว่านะครับ นี่ on แล้วก็เลือก admin จากนั้นกด admin ไปเลย ปึ้ง แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น รอสักนิดหนึ่งมาแล้วนะครับ paramite dot local slash wp admin แบบไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ อ่า เดี๋ยวขยายหน้าจอให้ดู โอเค ทีนี้เราลองมาดู extension กันบ้างนะครับ อ่า เราไปที่เจ้าตัว local เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราใส่ไปละ สอง เว็บไซต์นะครับ ถ้าจะลบออกทำยังไงนะครับ วิธีการลบออกสมมุติว่าผมจะลบเจ้า Paramite ออกนะครับ เราจะ stop site ก่อนแบบนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ ก่อนจะปิดเครื่องคอมหรือไปทำอะไรก็ตามนะ ผมแนะนำว่าให้ stop site ก่อนนะครับ เพื่อให้มันไม่ cache นะครับ ถึงผมจะลองแล้วว่ามันไม่ cache นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ปิดก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะบนระบบ Windows นะครับ Windows เนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างจะเปราะบางมากเลยนะครับ เวลาที่เราทำเกี่ยวกับฐานข้อมูล หรือว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้นะครับ ควรจะปิดให้เรียบร้อยก่อน ต่อมาเราจะไปทำการลบ ก็คลิกขวาตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่มันก็จะมีคำว่า delete นะครับ เราจะโคลนก็ได้นะ เราจะ rename ก็ได้นะครับทำได้ง่ายมากเลยนะครับอ่าถ้าเราแน่ใจว่าจะ delete กดปึ้งหนึ่งที เขาก็จะถามจะลบพาราไมต์จริงๆใช่ไหม แล้วก็บอกว่า move site file to trash ไปด้วยนะครับ ก็คือลบทั้งหมดเลยไปในถังขยะ กด delete site ปื๊ดเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าโอเค ถามอีกแล้วนะ เพราะว่ามันจะ modify ไฟล์ในเครื่องนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเราไปดู extension กันเถอะนะครับ extension เป็นอย่างนี้ครับ เราคลิก add on ได้เลย แต่อันนี้เนี่ยต้องล็อกอินก่อนนะ มันถึงจะโหลดได้ ไม่งั้นปุ่มโหลดจะเป็นสีเทาๆ เราจะเอา image optimizer ละกันนะ เดี๋ยวติดตั้งให้ดูตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากเลย มันเอาไว้ลดขนาดไฟล์รูปภาพที่เราอัพลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล็อกอิน ปุ่ม install add-on จะเป็นสีเทานะครับ เราจะกดไม่ได้ แต่ตอนนี้เรากดได้ ผมก็จะกด installing ไป ในขณะที่เรา install ผมขอไปอัปโหลดรูปภาพให้ดูนะ เราจะได้ optimize กัน เราไปที่ media library แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปโหลดรูปให้ดูนะว่าเป็นยังไง อ้าว นี่มันเว็บพาราไมนี่นา มันก็เลยหาไม่เจอแล้ว เพราะเราลบทิ้งแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยทำให้ดูนะ ไม่ใช่ทำหน้าแตกนะครับผม อ่า จริงๆทำผิดนะครับผม มันต้องมาทำที่เว็บนี้นะ ดับเบิลยู พี เอ่อ YouTube Test local นั่นเองนะครับ ต่อมาเราไปที่ Media Library นะครับผม แล้วก็ Add New ดีกว่านะ เรา select รูปภาพลงไป ผมมีรูปภาพเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเลือกดาวน์โหลดลงไปเลยแล้วกันนะครับผมอัปโหลดนะครับผมพูดผิด อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลอง Optimize กัน เราจะเปิดเจ้า Local App ขึ้นมา ตอนนี้เนี่ย install เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เรารอมันดาวน์โหลดอยู่ เรากด enable and relaunch เลยนะครับผม ให้มันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาใหม่นะครับผม เป็นหน้าจอของ local ใหม่ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้ววิธีการก็คือให้เราไปที่เว็บของเรานะครับผมอ่าตอนนี้มันเทาๆอยู่ เรากด start site ก่อน ให้มันเรียบร้อยนะครับ on เรียบร้อยแล้ว เราไปที่ tools หนึ่งครั้งครับ มันจะมีคำว่า image optimizer นะครับผมนี่ image optimizer เรากด scan for image หนึ่งที มันก็จะสแกนให้เรานะครับ สแกนเสร็จแล้วมันเจอบอกว่า ยี่สิบเอ็ด รูป แล้วก็กด view image มา view image ปุ๊บ แล้วก็กด optimize หนึ่งทีนะครับ อ่า มันบอกว่าจะ optimize แล้วนะ มันจะลดขนาดของไฟล์ให้นะครับ แต่ว่าไม่ลบ metadata ให้ แล้วก็กด optimize image หนึ่งที เรียบร้อย มันก็จะทำให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ อ่าแต่จะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ผมเห็นว่าเนี่ยมันยังเท่ากันอยู่นะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ารูปภาพของเราเนี่ยมัน optimize สุดๆแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หรือไม่ก็ extension มันไม่ได้ผลนะครับ อ่ะมันควรจะได้ผลนะครับ มันอาจจะเกิดบั๊กในการแสดงผลก็ได้นะครับ เป็นต้นนะ อ่าโอเค ส่วน Live Link ตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ Live Link ตรงนี้ก็คือเวลาที่เราจะเอาไปโชว์เพื่อนนะ ตอนนี้เราอยู่บน youtube test local นะครับ พอเรากด Live Link on นะครับผมเป็นอย่างนี้นะเราก็จะได้ ยู อาร์ แอล ใหม่ไปของ local site นะครับ ให้เรากด copy มาเปิดดูนะครับ พอกด copy เนี่ย มันก็จะมี username กับ password อีกชุดหนึ่งเพื่อให้เราส่งให้เพื่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนด้วยนะ ของผมมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราไปที่เว็บเบราว์เซอร์ครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา แล้วก็คลิกขวาแปะลงไปนะครับ เป็นตัวนี้ ยู อาร์ แอล ที่เรา copy มาเมื่อกี้ พอเรากด enter หนึ่งทีครับ อ่าเราก็ใส่ password เป็นผมมันเป็น surprise นะ ถ้าจะไม่ผิด อ่าแสดงว่าผิดนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็น surprise กับ telling นะครับผม ลองดูใหม่อีกทีหนึ่ง ลองดูนะครับ กด sign in ปุ๊บ เขาก็จะโหลดเว็บที่เราเนี่ยเพิ่งสร้างไปเห็นไหมเป็น YouTube Test ของเราขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่งให้เพื่อนดูได้นะครับ เปิดเน็ตดูได้เลย แต่จะดูได้ก็ต่อเมื่อเรากำลังเปิดเจ้า local app หรือว่า local โปรแกรมตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไซต์เนี่ยต้อง start อยู่ด้วยนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ พอปิดปุ๊บ แล้วเราเข้า ยู อาร์ แอล เดิมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอมันปิดสักครู่หนึ่งนะ ให้มันหมุนเสร็จ พอเราเข้าอีกทีหนึ่งปึ้งนะ หายไปแล้วนะ หาไม่เจอเรียบร้อยนะครับ โอเค เรากลับมาที่ local ต่อ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะ MailHog อันนี้น่าสนใจมากนะ เวลาที่ Wordpress เนี่ย เราจะ test อีเมลว่ามันส่งออกยังไงนะครับ เรามา test ได้ที่ MailHog นะครับ เรากดเปิดทีหนึ่งปึ้ง อ่าโอเค ตรงนี้เนี่ยมันบอกว่า show notification นะ เราจะ allow หรือ block ก็ได้ ผมปิดไปก่อนนะครับ สมมติว่าเราอยากจะให้ Wordpress เนี่ยลองส่งอีเมลดู ผมลอง add user ละกันนะครับผมนะ add user เนี่ย อ่าผมก็กรอกเฉพาะ field ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ติ๊กว่า send user email ให้เป็น subscriber ไปก่อน เรา add ปึ้งเข้าไปนะ มันจะต้องส่งอีเมลนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Wordpress เนี่ยมันส่งเมลอะไรออกไป ให้เราไปดูเจ้า MailHog ที่เราเปิดเมื่อกี้ครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะส่ง user login detail แล้วก็ new user registration นะครับ อันนี้คืออีเมลที่ Wordpress ส่งออกนะครับ เมลแรกเนี่ยส่งไปหาคนใหม่นะครับ เห็นไหม to คนใหม่ที่เราสร้างนะครับ อ่ะ back ต่อ เมลนี้ส่งไปหาแอดมินของเว็บไซต์นะครับ หรืออีเมลที่เรากรอกไว้ตอนที่เราสร้างแอดมินบน local นั่นเองนะครับ อ่าโอเค user นี้ผมไม่ใช้ผมก็ลบทิ้งละนะครับ กด confirm deletion นะครับ เห็นไหมครับว่าการใช้งาน local เนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ เราสามารถสร้างกี่เว็บก็ได้โดยการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ไฟเขียวเราต้องกด start ก่อนนะครับ แล้วทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จก็กด stop site ได้เลยนะครับ ส่วน extension อยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมา install ได้นะครับ แต่ว่าต้องล็อกอินก่อนนะครับ ตรงนี้เพื่อให้ install extension ได้นั่นเองนะครับ วิธีการใช้ extension ส่วนมากก็จะไปอยู่ที่ tools ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดใช้ตรงนี้ได้นะครับ หรือมันอาจจะไปโผล่ใน database ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็น extension เกี่ยวกับ database หรือว่าฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Live Link ก็จะทำให้เราโชว์ผลงานของเราได้กับเพื่อนของเรา ส่วน MailHog เอาไว้ดูอีเมลว่า Wordpress ส่งอะไรออกไปบ้างนะครับใน local ซึ่งปกติมันดูไม่ได้นะครับ ก็ทำได้ละนะครับ ส่วน Image Optimizer ก็เอาไว้ลดขนาดไฟล์ของรูปภาพนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับ สงสัยอะไรเกี่ยวกับเจ้า LocalWP เนี่ย ก็สามารถสอบถามได้เลยที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบแน่นอนนะครับ และที่สำคัญครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูกันด้วยนะครับ ว่าเจ้า LocalWP เนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะครับ ลองมาใช้ดูกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เวลาที่เรามีเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ